สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็วันอังคารแล้วนะครับ วันอังคารก็จะเป็นวันที่เราสามารถกดถอนรายได้จากแอปพลิเคชันมีตังได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองกดถอน รายได้จากแพลตฟอร์มมีตังนะครับอันดับแรกก็ล็อกอินเข้ามาครับกรอกเบอร์โทรแล้วก็ password ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็มาที่กระเป๋าเงิน นะครับในกระเป๋าเงินก็จะบอกอยู่ว่าเราเนี่ยสามารถกดถอนรายได้ที่หักภาษีแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็คือนี่ครับมันก็จะบอกเลยว่าวงเงินที่ใช้ได้ 24,413 บาท คือหักภาษี 5%แล้วนะครับ แล้วก็ต้องมีเงินค้างในระบบอยู่นะครับ แล้วก็จะสามารถกดถอนในรอบวันที่ 6 กรกฎาคมวันอังคารวันนี้นะครับ ได้ 23,615 บาทนะครับ ผมก็จะกดถอนนะครับ เรา อันดับแรกมันก็จะมีให้กรอกนะครับ ตอนแรกถ้าใครยังไม่ได้กรอกก็จะมีกรอกบัญชีนะครับ ประวัติโปรไฟล์เราทุกอย่างนะครับ แล้วก็กรอกเลขบัญชีกรอก ธนาคารนะครับ ธนาคารอะไรสาขาอะไรที่ไหนนะครับ ชื่อบัญชีนะครับและนี่เขาก็บอกว่าถอนเงิน wallet ได้ 23,615 บาทนะครับ ผมก็จะถอนหมดเลยนะครับ ลองเลยนะครับ 23,615 บาทนะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันการถอน เขาก็จะถามอีกรอบว่ายืนยันใช่ไหมเราก็กดตกลงนะครับ นี่นะอ๋อ ไม่ต้องใส่ลูกน้ำ คอมมานะครับ โอเค success นะครับ